วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นายอุดม เชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ มอบหมายให้นายพิชยะ สุยมัน รองนายกเทศมนตรีตำบลก้อ พร้อมด้วยกองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลก้อ และศูนย์บริการคนพิการเทศบาลตำบลก้อ ลงพื้นที่บริการเตียงนอนและถังออกซิเจนไฟฟ้า มอบให้ผู้ป่วยติดเตียง เพื่อใช้ในกิจวัตรประจำวัน และบริการอย่างทั่วถึง นำคุณภาพชีวิตที่ดีในรายราษฎรหมู่ที่ 1 บ้านก้อทุ่ง ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นายอุดม เชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ มอบหมายให้กองสวัสดิการและสังคมเทศบาลตำบลก้อ ลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนส่งเสริมอาชีพ กลุ่มเย็บผ้านวมด้วยมือตำบลก้อ ณ บ้านก้อหนอง ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นายอุดม เชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ พร้อมด้วยงานส่งเสริมการท่องเที่ยว สำนักปลัดเทศบาลตำบลก้อ ลงพื้นที่บริเวณสะพานข้ามห้วยแม่ก้อ เพื่อสำรวจและเตรียมความพร้อมในการจัดงานประเพณีลอยกระทง ยี่เป็ง ประจำปี 2566 โดยวางแผนการปรับสถานที่ตรงลำน้ำ ปรับภูมิทัศน์ และออกแบบการจัดงาน โดยในปีนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งเป็นวันลอยกระทง ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 12 วันที่ 7 พฤศจิกายน 2566 นายอุดม เชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีชัยยุทธ คุณาภรณ์สุจริต ปลัดเทศบาลตำบลก้อ ร่วมกับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลก้อ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดเทศบาลตำบลก้อ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วย ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอลี้ ชี้แจงแนวทางและเงื่อนไขในการช่วยเหลือเกษตรกร ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ในพื้นที่ตำบลก้อที่ยื่นขอรับความช่วยเหลือรอบที่ 2 วันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 นายอุดม เชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ พร้อมด้วย นายละออ อู่ทรัพย์ รองนายกเทศมนตรีตำบลก้อ นายเสาคำ แสนปิง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลก้อ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลก้อ ผู้นำฝ่ายปกครอง กองช่างเทศบาลตำบลก้อ และประชาชนหมู่ที่ 1 บ้านก้อทุ่ง ร่วมแรงร่วมใจปรับปรุงทางข้ามถนนเพื่อการเกษตรสายห้วยโป่งคา ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยที่ผ่านมา ส่งผลให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนในการสัญจร วันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 นายอุดมเชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ มอบหมายให้นายพิชยะ สุยมัน รองนายกเทศมนตรีตำบลก้อ พร้อมด้วย คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านก้อจัดสรร สังกัดเทศบาลตำบลก้อ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลก้อ รับมอบถังออกซิเจนเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานของศูนย์บริการคนพิการทั่วไป เทศบาลตำบลก้อ
รับมอบ
อุปกรณ์ส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กเล็กให้มีสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย จากคณะคนไทยในประเทศสหรัฐอเมริกา วันที่ 7-8 พฤศจิกายน 2566 นายอุดมเชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ มอบหมายให้กองคลัง ปฏิบัติงานในโครงการปรับปรุงข้อมูลฐานภาษีและสำรวจข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เพื่อจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปี 2567 ในพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านก้อทุ่ง ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 เวลา 13 นาฬิกา นายอุดมเชียงยศ นายกเทศมนตรีตำบลก้อ พร้อมด้วย งานการกีฬาและนันทนาการ สำนักปลัดเทศบาลตำบลก้อ เข้าพบคณะครูโรงเรียนบ้านก้อจัดสรร เพื่อปรึกษาหารือเรื่องการจัดงานกีฬาแก่งก้อเกมของนักเรียนโรงเรียนบ้านก้อจัดสรร โดยทางเทศบาลจัดเงินอุดหนุนจำนวน 20,000 บาท และงานกีฬาประชาชนตำบลก้อ